เอออันเนี้ยนะ
ก็ให้คืนบอก
เออหนีไปเลย อ่ะดูนะ
อืม
เห็นไหม โอเค แล้วทำไมห่ออย่างเงี้ยดูเลย เปิดอย่างเงี้ย อ่ะ
อ๋อ
ของแกะแล้วเหรอ ทำไมห่อมาอย่างเงี้ยฮะ อืม ทำไมไม่เอาเขารวยเหรอ นะ ขาดทุนนะ
อ๋อ
อ้าว ส่งผิด
เก้าอี้
ไอ้ยา ส่งผิดนะ
ส่งเก้าอี้มา
ทำไมส่งเก้าอี้มาเออ
เขาคืนด้วยอะไร
โต๊ะสนาม ไม้วอลนัท แพงมากเลยส่งเก้าอี้มาได้ไงอ่ะ หืม
เลือก อืม
นี่มันกี่บาทเอง
อืมกันไหม
เหมือนกันป่ะอันนี้เล็กกว่า
อืม
เอ๊ะส่งมาผิดนะ เห็นไหม
<laughs>
ดู
เขาไม่รับรู้หรอกส่ง
เนี่ยส่งผิดอย่างเงี้ยฮะ
ให้ฟรี
<laughs>